สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 23 นะครับ สิงหาคม 2566 นะครับสำหรับลาวสตาร์นี้ก็จะออกทุกๆวันนะครับ เวลาบ่าย 3:45 น.นะครับ ของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเป็นหลักเลยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างก็มาชมได้เลยนะครับ จดเอาทุกตัวนะครับ จดเอาทุกตัวนะ แล้วไปติ๊กเอาติ๊กเอาติ๊กเอาชอบตัวไหน ทำเป็น3ระดับนะครับ ระดับ1คือเด่นมาก ชอบมาก ระดับ2ก็คือ เด่นรองชอบรอง ระดับ3ก็คืออันนี้กันไว้กันขาดทุนแล้วกันตัวกันนะประมาณนี้นะครับ แต่ช่อง VIP tammada ก็จะมาเน้นที่รุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ วันที่ 23 สิงหาคม 2566 ลาวสตาร์ 3 4 5 เน้นที่ 3 กับ 4 นะครับ ฟันธงที่ 3 นะ 3663 3773 3883 3993 3003 6446 6 7447 8448 9449 0440 นะครับ ส่วนตัววินนะครับ 3 7 8 9 0 4 5 นะครับประมาณนี้นะครับ จึก ตามนี้นะครับ3 4 5 เน้นที่3นะครับเน้นที่3นะ อันนี้3663 3773 38อันนี้เขาเรียกคู่เจาะนะครับ คู่เจาะนะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบเลขในชุดในนี้ เราก็รูดได้เลยนะครับ รูด3นะครับ4นะครับ ส่วน5มันเป็นตัวทางเลือกนะครับ พิจารณานะ ประมาณนี้ อันนี้คือชุดวินนะครับ ประมาณนี้นะครับ เด่นก็น่าจะเป็นลงท้ายด้วยเลขคี่นะ7 9นะครับ7กับ9นะ เลขคี่ส่วนมากมันจะมาอย่างนั้นนะครับ ประมาณนี้3 5 7 9นะครับ ประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ วันนี้ก็ มีเท่านี้ก็แล้วกันนะ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด เพราะว่าวันวันหนึ่งจะมาลงคลิปให้เยอะมากๆเลยนะครับ20 กว่าคลิปนะ ลงทุกวันทุกวันไม่รู้มีอะไรบ้างก็ติดตามเอาก็แล้วกันนะครับ ไม่พลาดนะครับ กดติดตามไว้เลยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ